สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม วันนี้นะครับยังอยู่กับผู้เล่น PlayOK นะครับผมเป็นอย่างไรไปดูกันครับ วันนี้นะครับผมโยนะจ๊ะเป็นฝ่ายสีขาวนะครับผมเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ พอเดินทรงถึงตรงนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเจอกับคนที่เล่นม้าเทียมโคนนายผลนะครับผมส่วนโยวันนี้ใช้ม้าโยงขวานะครับผมเป็นอย่างไรดูกันต่อครับ โยครับเอาขุนขึ้นเข้าวังใน สีแดงครับเอาขุนขึ้นเป็น ม้าเทียมโคนนายผลเต็มรูปแบบต่อไปคงจะแปรขบวนรบแล้วครับ โยครับ เอาโคนเพื่อเตรียมจะบุกฝั่งซ้าย สีแดงครับ เอาเรือมากดขุน โยทิ่มเบี้ยให้เป็นเบี้ยคู่ สีแดงทิ่มยัน เมื่อฝั่งซ้ายไปไม่ได้โยจึงมาบุกฝั่งขวาล่อให้เขากินเบี้ยตรงกลาง เขากินเบี้ยตรงกลาง โยใช้เม็ดกิน สีแดงครับเลือกที่จะตีเบี้ยฝั่งซ้าย ส่วนโยเลือกที่จะตีเบี้ยฝั่งขวา สีแดงยันเบี้ยไว้ โยนะครับ ทิ่มเข้าไปหวังจะให้เบี้ยหน้าขุนเปิด แต่สีแดงเดินเบี้ยขึ้นมาตรงๆโยก็เลยทลายเบี้ยหน้าขุนเขานะครับผมโดยที่ลืมสังเกตไปนะครับ ว่าหน้าขุนตัวเองนะครับผมโดนกดอยู่ โยครับ เอาโคนไปผูกเม็ด ส่วนสีแดง เดินม้ามาจับเบี้ยคว่ำ หรือมาเปิดตากดก็ไม่แน่ใจ โยครับ ทิ่มเบี้ยเปิดไปนะครับ หวังว่าจะทำลายหน้าเบี้ยฝั่งซ้าย แต่ สีแดงครับ กินโคน กินเม็ด โย กินโคน และสีแดงก็เอาม้ากิน ตีลุก โยครับ ขยับขุนมาด้านขวาโดยหวังว่าจะมาผูกเบี้ยคว่ำตัวนี้ และโยก็จะได้เอาเรือไปใช้อย่างอื่น สีแดงครับ ถอยม้ามาจับเบี้ยคว่ำ โยครับ จัดการเบี้ยคว่ำตัวนี้ก่อน เพราะว่าม้าเดินไปตาอื่นจะได้ไม่มีปัญหา สีแดงกินตอบกลับมา โยครับ กินเบี้ยเพื่อจะทำลายหน้าเบี้ยให้หมดไป สีแดงกินตอบกลับมา โยจึงเอาเรือมากะจะจับกินม้าฟรี ฝีมือระดับนี้จะหลงกลโยได้ยังไงนะครับ จึงเอาเรือขึ้นมาผูกม้าเอาไว้ โยครับ เดินม้าไปเพื่อที่จะเปิดให้เรือจับม้า สีแดงครับ ต้องการช่องทางเรือนะครับผม จึงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน โยก็กินจากเบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน แต่ตานี้ถ้าเป็นผู้เล่นไทเชสดูเอลจะแลกกันไปแล้ว แต่ PlayOK ครับ ทิ่มนะครับ โยถึงจะต้องถอยลงมาตั้งหลัก สีแดงครับผม เอาเรือมากดโคนกดขุนตามระเบียบ โยครับ เอาม้าไปผูกโคนช่วยเพิ่มปากอีกตัวหนึ่ง แต่สีแดงครับผม โยกม้าเพิ่มขึ้นมา โยครับ หลบตากดก่อนนะครับ สีแดงครับผม ถอยโคนกะจะมาจิ้มสองม้าตรงนี้ โยจึงตีลุกเข้าไปก่อนหนึ่งครั้ง สีแดงหลบโคน สีแดงหลบขุน ตานี้ครับ มีสองทางเลือกในใจนะครับผม ระหว่างเดินไปไล่เรือกับเดินมายึดพื้นที่ด้านหน้า ตานี้ครับผม โยเลือกที่จะขึ้นมายึดพื้นที่ด้านหน้า หวังว่าถ้าเรือเดินไปจะมีตาลุกคาดที่จอจาน ก็เลยให้เบี้ยผูกม้ายืนเฝ้าระวัง สีแดงครับ ทิ่มโคนมาตับจะกินม้า โยครับ ถอยโคนเพื่อจับเรือ ซึ่งเขาจะต้องจับเรือก่อนและโยมีโอกาสหนีม้านะครับอันนั้นคือสิ่งที่โยคิด เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นครับ สีแดงตีลุกครับ โยเอาม้ามาบัง ตรงนี้เกิดการแลกกันนัวเนียนะครับผม เริ่มจาก ม้า เอาม้าเข้ามากิน โย เอาเรือกิน สีแดงเอาเรือกินอีกครั้ง โย เอาขุนกิน สีแดงครับ นำเม็ดเข้ามาเพื่อจะทิ่มไล่ม้า โยเดินโคนเข้าหาเพื่อน สีแดงครับ ใช้วิธีการกดม้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเอาเม็ดเข้ามานะครับผมม้าโยไม่มีทางรอดแน่ๆนะครับ โยจึงเลือกที่จะหลบขุน สีแดงครับ ตีลุกไปหนึ่งที โยนะครับ กลับมาอยู่ที่ตากดนะ เพราะว่าไม่อยากจะขวางตาเรือตัวเอง สีแดงครับ ทิ่มมาเอาม้าจริงๆ โยนะครับ เอาม้าที่ถึงคาดไปตีลุกขุน เป็นการบีบให้เขาเอาขุนขึ้นมา หลังจากนั้นโยจึงหลบขุนมาเพื่อจะผูกเบี้ยคว่ำตัวนี้ สีแดง เดินตีลุก โยครับ ถอยหลบเข้าด้านใน สีแดงครับ ตามเอาเรือเข้ามาลุก โย ถอยเข้ามา สีแดงครับ ดึงเรือไป ตานี้ครับ โยกะจะเอาเรือเข้าช่องนี้นะครับผม แต่ว่าจะเคลียร์ เม็ดก่อน สีแดงครับ ถอยเข้าไปปิด พร้อมกับตีลุก โยนะครับ ไม่หลบขวานะครับ แต่โยเลือกที่จะไปรีบผูกโคนนะครับ เผื่อเขากดลงมา จะได้เดินไปผูกทัน แต่สีแดงครับ ทิ่มโคนเพิ่มลงมา โยคิดว่า ถ้า โคนมาบังแล้วนะครับ ขุนเดินไปผูกไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าลงไปปุ๊บโดนกดกินเรือ โยจึงใช้เรือมาผูกโคนแทน สีแดงครับ เอาเรือมาตีลุก โยครับ ถอยลงข้างล่าง สีแดงตามมาตีรุก โยครับ หลบขึ้นด้านบน สีแดงเอาเม็ดเข้ามา โยครับ คิดจะเอาเรือไปตีท้ายครัวนะครับผม สีแดงทิ่มหงายรุก โยครับ เอาขุนหลบ สีแดงตีรุกซ้ำ โย เอาโคนบัง สีแดง จับโคน ตานี้ด้วยความอ่อนประสบการณ์นะครับ ไม่ทันคิดมาก่อน โยจึงจับม้าเดิน และสีแดงกินรุกจบเกมนะครับ ในกระดานนี้นะครับก็แพ้อีกแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าผู้เล่น PlayOK นี่โหดจริงๆนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปฝึกที่ไทเชสดูเอลก่อนแล้วเดี๋ยวลองมา PlayOK ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม แล้วโปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ